สตาฟเราไม่ไม่พลาดเลยนะฮะ
ครับ
สุดเลือกเลย
ถ้าได้ฝั่งเดิมก็ เจอนู่นแล้ว
เลือกแดนช้ามาก แดนไหนก็เหมือนกันครับอยู่ที่ใจ
แต่พอรอบหลังๆมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืมรอบหลังแดนก็สำคัญ
มันไม่ใช่กัน
เหมือนที่ตั้งหัวเสงอะ จังเกิลเขาเลือกฝั่งเขาถนัด เราผมไปดักรอ
เบรก
สแปงครับ
ฝั่งเดิม ฝั่งเดิม
เขาวิ่งมาจุดเดิมที่เพื่อนเขาโดนยิงสามคน โดยเขาไม่ดูเลย
ตกกว่า
เราดูคุณไนท์
อยากเข้าไปเป็นกรรมการ
กรรมกรนะนะ
แต่เดี๋ยวเขาหาว่าลำเอียง จริง ตอนทีมตัวเองแข่งก็ไม่ต้องลงไง ไปนั่งกินข้าว
มองไปเห็นก่อนยก
เดี๋ยวต้องส่งให้หัวหน้าทีมเขาดู
นายพล
เปลี่ยนหมวก อ๋อได้แล้ว
ไอ้นายพลงี่เง่า
นายพล
ได้ไหน
จะลื่นล้มหัวทิ่มไหมเนี่ย
อืม ห่วงตรงใส่เดฟครับจะวิ่งรอดหรือเปล่า
เบฟ
ดูทีมเรากับทีมเมนฟัง อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปเชียร์มาดิเชียร์มาดิ แม่ คนผิวเลยคนผิว โอ้โห
เอาแล้วหนึ่งได้หนึ่ง
แล้วโดนเปล่าวะ
แล้วผมจะหารู้ไหมว่า
ไหนเงียบ
ไม่ก็จะ
มีตรงไหนบ้างอ่ะ
มี
หนึ่ง
คนไม่มาไกลเลย
แล้วก็นี่หนึ่ง นั่นแหละ
มีผีเสื้อหนึ่งแล้วก็มีตรงเนี้ย
ฮะ
มีตรงเนี้ย
อ๋อจริงเนี่ย
ไปอยู่แรกไม่เหรอ มันจะอยากมา
เอาอะไรมัน ใจมันสู้ก็เอาแล้ว ครั้งที่สี่เนี่ยเล่น ครั้งแรกสวนสนามครั้งที่สองสามเอ้ยสามครั้ง สามได้นั่งเลย
หน้าผมอยู่ไหนหน้าผมอยู่ไหนหน้าผมอยู่ไหน
เล่นอย่างนี้
หน้าผมอยู่ไหน
เร็วเลยนะเต็มเลย
โตไม่รู้
อืม เดี๋ยวก็รู้
ไอ้เหี้ยวุฒิแม่งก็ไม่ยิงเลย ไอ้ยิงแม่งไอ้เหี้ย
โตไม่
พี่ต้อเริ่มหาละ
ไหนอยู่นี่แหละ อะไรไม่เห็น
โดนทอง
ไอ้
ตรงแดง แดงว่า
เลิก
รอด
ใช้ได้ไม่เด็กคนนี้
เดี๋ยวพ่นนึกสปีดบอลลูดยาวอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหหมดเวลา ยังไงยังไง